ผมว่ามันเป็นปัจจัยผสมผสานกันไปหมดเลย เรื่องการเงินเนี่ยมันเหมือนกับการโยนหินลงไปในน้ำ ปัจจัยมันก็จะเป็นคลื่นต่อเนื่องกันไป แล้วหลายฝ่ายก็เลยมองว่าทองคำกลายเป็นสินทรัพย์ที่น่าจะไม่เสี่ยงมากที่สุด แม้แต่ธนาคารกลางหรือทุกแห่งเนี่ย ซึ่งเรารู้อยู่ว่าเขาเพิ่มน้ำหนัก แต่ว่าก็ไม่คิดว่าเขาเพิ่มกันมากขนาดนี้ไปถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การที่ทรัมป์ขึ้นกำแพงภาษีเนี่ย ถามว่าที่ปรึกษาทรัมป์หรือทรัมป์ไม่รู้เหรอว่าทำแล้วจะทำให้สินค้าแพงขึ้น น่าจะมีผลกระทบทำให้เศรษฐกิจในระยะต้นเนี่ยมันแย่ลงเนี่ย ผมเชื่อว่าเขารู้นะ แต่ถามว่าทำไมเขายังทำอยู่ ก็คือเขาก็จะมองว่าอย่างน้อยที่สุดก็ได้ สามสี่สิบ ประเทศที่จะต้องวิ่งเข้าไปต่อรอง แล้วก็ซื้อสินค้าเขามากขึ้น แต่ถามว่าในทางกลับกันแล้วมันคุ้มกันไหม นักวิเคราะห์โดยทั่วไปมองว่ามันไม่คุ้มอ่ะ แล้วก็ประชาชนเขาน่าจะได้ผลกระทบเยอะมาก
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
เป็นเรื่องของ de-dollarization ที่เห็นค่อนข้างจะชัดในช่วงหลังๆมานี้นะคะ ก็คือเรื่องของนอกจากการเข้าซื้อทองของบรรดา Central Bank นะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของบอนด์ในราคาที่เห็นในช่วงของต้นรายการนะคะ ว่าบอนด์อเมริกาตอนนี้แรงซื้อมันเริ่มชะลอตัวลงไปนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงที่อาจจะถูกขายโดยจีนนะคะ หรือว่าประเทศอื่นๆที่ซื้อพันธบัตรของอเมริกาเคยเป็นเจ้าหนี้ของอเมริกามาก่อนด้วยนะคะคุณหมอประเมินส่วนที่เป็นประเด็นเรื่องของบอนด์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นปัจจัยที่เพิ่มเติมหรือว่าเร่งปฏิกิริยาการ de-dollarization ให้มากยิ่งขึ้นหรือเปล่า แล้วมัน impact กับทองคำยังไงคะ
ผมว่ามันเป็นปัจจัยผสมผสานกันไปหมดเลย เรื่องการเงินเนี่ยมันเหมือนกับการโยนหินลงไปในลงไปในน้ำ แล้วก็ปัจจัยมันก็จะเป็นคลื่นต่อเนื่องกันไป แต่ว่าในสภาวะตรงนี้มันไม่ใช่ภาวะที่สามารถตอบได้ว่ามันหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง มันเป็นสภาวะที่เป็นผลกระทบที่หลายๆฝ่ายมองว่ามันเป็นความสุ่มเสี่ยงนะฮะ เป็นความสุ่มเสี่ยง แล้วหลายๆฝ่ายก็เลยมองว่าทองคำกลายเป็นสินทรัพย์ที่น่าจะไม่เสี่ยงมากที่สุด ก็เลยทำให้
ค่ะ
แม้แต่ธนาคารกลางหรือทุกแห่งเนี่ยซึ่งเรารู้อยู่ว่าเขาเพิ่มน้ำหนักแต่ว่าก็ไม่คิดว่าเขาเพิ่มกันมากขนาดนี้ไปถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่งกองทุนเนี่ยก็รู้สึกว่ามีการเพิ่มน้ำหนักอยู่อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นสภาพที่ผ่านมาทองที่ร่วงเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นปัจจัยที่พื้นฐานของทองคำร่วงเพราะว่าเอาเงินจากทองคำไปโปะขาดทุนคนอื่นหรือเปล่าซึ่งอันนี้มันเป็นหลายปัจจัยครับผมไม่เชื่อว่า ปัจจัยพวกนี้มันตรงไปตรงมา เหมือนกับ การที่ทรัมป์ ขึ้นกำแพงภาษีเนี่ย ผมยังเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องคิดกันเป็นสมการ หลายๆชั้นนะไม่น่าจะชั้นเดียว ถามว่าที่ปรึกษาทรัมป์หรือทรัมป์ไม่รู้เหรอว่าทำแล้วจะทำให้สินค้าแพงขึ้น น่าจะมีผลกระทบทำให้เศรษฐกิจในระยะต้นเนี่ยมันแย่ลงเนี่ย ผมเชื่อว่าเขารู้นะ แต่ถามว่าทำไมเขายังทำอยู่ก็คือเขาก็จะมองว่า มันน่าจะมีไม้สองไม้สามไม้สี่ตามนิสัยของทรัมป์ที่จะเป็นเรื่องของ การต่อรองอย่างน้อยที่สุดก็ได้ สามสี่สิบ ประเทศที่จะต้องวิ่งเข้าไป ต่อรองแล้วก็ซื้อสินค้าเขามากขึ้น แต่ถามว่าในทางกลับกันแล้วมันคุ้มกันไหม กับ กับตรงนี้เนี่ยโอ้โหตรงนี้บอก นักวิเคราะห์โดยทั่วไปมองว่ามันไม่คุ้มอ่ะแล้วก็ประชาชนเขาน่าจะได้ผลกระทบ เยอะมาก นะฮะแต่ว่าแน่นอนมันก็มีบวกและมีลบ ฝ่ายหนึ่งคิดว่ามันไม่คุ้มแต่ฝ่ายทรัมป์เขาคิดว่าเขาคุ้ม เขาถึงทำ ก็ต้อง ก็ต้องรอผล คราวนี้ผลตรงนี้เนี่ยมันจะรู้ได้ต่อเมื่อ อีกสามเดือนข้างหน้าละมั้ง อย่างน้อยที่สุดก็ต้องมี สองสาม เดือนที่จะรู้ เดือนที่เดือนเดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยผมว่ายังไม่รู้เอฟเฟกต์เลยเพราะว่า เอ่อพ่อค้าหรือนักลงทุนหรือนักอุตสาหกรรมตอนช่วงนี้อาจจะ หยุดการสั่งซื้อ ไปสักเดือนหนึ่งเหมือนอย่างอังกฤษเนี่ยใช่ไหม ประกาศว่าเฮ้ยไม่ไม่ส่งรถไปแล้วเดือนนี้หยุดก่อนยังไม่รู้จะเอายังไง นะอย่างน้อยที่สุดเดือนหนึ่งก็หายไปแล้ว นะฮะฉะนั้นผลเนี่ยในช่วง เดือนเมษาเนี่ยน่าจะมีผลกระทบรุนแรงมากคือ คำสั่งซื้อสินค้าต่างๆมันน่าจะหยุดหมดเลยอ่ะเพราะว่าไม่รู้จะเอาไง จะซื้อก็กลัว
ค่ะ
กลัวว่าซื้อของแพงมาแล้วขายไม่ได้
อืม
ไม่ซื้อของมันก็ไม่หมดไม่มีแล้วมันหมดสต็อกแล้วอ่ะ นะในช่วงเดือนที่ผ่านมาจะเห็นตัวเลขที่นำเข้าสูงมาก สินค้ามีความต้องการดีมากในสหรัฐอเมริกาโอ้โหตัวเลขมันก็แสดงว่าเป็นตัวเลขหลอกหมดเลย เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาในเดือนที่แล้วที่ขายดีๆเนี่ยเพราะว่าคนตุนกันเลย นะฮะทุกคนทั้งคนสั่งซื้อก็ซื้อตุน ทั้งภาคอุตสาหกรรมก็ซื้อตุนเพื่อผลิต ไอ้ภาคประชาชนคอน sumer เองก็ซื้อตุน คือต่างคนต่างตุนฉะนั้นผลที่จะเห็นด้วยชัดๆเนี่ยผมว่าต้อง
ค่ะ
เดือนหน้าละมั้ง ที่จะเริ่มว่าเอาละ ในเมื่อจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ต่อไปเนี้ยก็ต้องรู้ว่าของมันจะขึ้นกันขนาดไหนอย่างไร แม้กระทั่งประเทศไทยก็เหมือนกัน ซึ่งก็ถ้ากระทบกันจริงๆเนี่ย มันก็ไม่หนีไม่พ้นเศรษฐกิจไทยที่ธรรมดาทองขึ้นบาทต้องแข็งเพราะว่าดอลลาร์อ่อน เหมือนเราเห็นเนี่ยนะครับในช่วงที่เปลี่ยนถ่ายมาสี่วันเนี่ย ดอลลาร์อ่อนนะครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงมาเหวี่ยงมาเนี่ยทั้งขึ้นและลงแต่ในผลสรุปคืออ่อน นะจากร้อย ห้ามาร้อยสี่ร้อยสามร้อยสองตอนนี้ร้อยสองกว่าแล้ว ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วันอาจจะเหลือร้อยหนึ่งหรืออาจจะหลุดหลุดร้อยลงมาด้วยซ้ำไป ฉะนั้นเงินบาทธรรมดามันต้องแข็งแต่มันไม่แข็งอ่ะมันก็อ่อนไปด้วยเพราะว่า เศรษฐกิจเราก็ไม่ดีตามไปด้วยและโดนผลกระทบของการนำเข้า ดังนั้นการจะแข็งก็เลยไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ทองไทยก็ rebound กลับได้เร็วมากเหมือนกัน ดังนั้นตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าทองกลายเป็นสินทรัพย์ที่ ทุกประเทศในโลกต้องการแล้วก็กลายเป็นสินทรัพย์ที่คนที่มี wealth ต่างๆก็เก็บเป็นทองคำเพราะเก็บเป็นอย่างอื่นไม่รู้จะเก็บยังไงอะฮะ หรือถ้าใครกล้าดีก็ไปซื้อบอนด์ร้อยปีของสหรัฐอเมริกา ผมไม่รู้ว่ามีคนซื้อเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบจริง
ค่ะ
นะครับฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อว่ามี
ค่ะ
นักวิเคราะห์วิจัยและทำ paper ทำ research ออกมา แล้วเขาเชื่อว่าเขาจะชนะ
มีรายงานว่ากลุ่มที่เป็น
ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องติดตาม
กลุ่ม wealth สูง อย่างเช่นพวก Family Business นะคะ เขาก็โยก asset เข้าไปในตลาดทองคำในปริมาณที่มากขึ้นใช่ไหมคะ คืออาจจะเป็นอีกหนึ่ง player ที่เป็นตัวขับเคลื่อน
ใช่ครับ
demand ในตลาดทองคำได้ได้ดีในช่วงนี้
ใช่ครับ ซึ่งตัวเลขตัวนี้เราก็เห็นนะครับ เราก็เห็นแต่เรา บอกไม่ได้ว่าตัวเลขมันเท่าไหร่ ซึ่งเราก็พบว่า ในคนไทยเนี่ยที่มีเวลนะฮะ ตอนนี้ก็ขยับ เริ่มขยับมาซื้อทอง ซึ่งบางคนก็ขยับมาแล้ว สองปีแล้วนะฮะ แต่ว่าในปีนี้ขยับมาซื้อทองกันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะคนไทยที่เป็น เวลระดับเยอะๆนะครับ อันนี้ก็ซื้อเป็นทองเก็บ ขนาดคนไทยก็ยังเป็นนะ ซึ่งแต่ว่าคนไทยเนี่ยต้องยอมรับว่า เก่งเรื่องของการซื้อขายทองคำนะครับคือประชาชนคนไทยเรามีวัฒนธรรมในการเก็บทอง แล้วก็เลยตอนนี้ทำให้ พวกที่มีเวลระดับ ระดับสูงๆเลยระดับ เอ ห้า เนี่ย ก็ซื้อทองคำเก็บกัน มากขึ้นเรื่อยๆนะพอร์ต เพราะว่าตอนนี้ที่ดินมันก็ ก็สภาพคล่องมันหายไป นะครับดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นทองคำมันเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้อย่างอื่นก็ยากแล้วตลาดหุ้นก็พึ่งไม่ได้บอนด์ก็ลำบาก นะครับเงินที่โยนไปต่างประเทศในรูปของ dollar term ก็ เอสรุปว่ามันจะด้อยค่าลงไป มาก เท่าไหร่อันนี้ไม่มีใครรู้ แต่ว่ารู้ว่าจะเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจที่ ชะลอตัวลงและดอลลาร์ก็ต้องอ่อน เมื่อชะลอดอลลาร์ก็ต้องอ่อนดังนั้นคนที่เคยเก็บดอลลาร์เยอะๆ ตอนนี้ก็ต้อง ก็ต้องคลายออกมาเป็น เป็นทองคำน่าจะดีที่สุดเพราะว่า เพราะอย่าลืมว่ามันไม่ใช่ดอลลาร์อ่อนแล้วเมืองเงินบาทแข็งมันก็ไม่ใช่มันก็ มันก็แย่พูดไปด้วยแล้วก็ทุกประเทศในโลกคือค่าเงินมันด้อยค่าเพราะว่า พูดง่ายๆว่าเงินที่เป็น banknote ทั่วโลกเลยมันด้อยค่าหมดเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กลายเป็นทองคำเป็นเป็นพระเอกพอสมควร
อืม
ก็ยังเชื่อว่าหนึ่ง
ค่ะ
มันหยุดตก เพราะมันขึ้นมาเยอะแล้วก็ ก็เอาเป็นว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วก็เลยถูกแรงเทขายทำกำไร แต่ตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือมันหยุดตกและแนะนำให้เข้าซื้อตามสภาพของ Fundamental เอ้สภาพของ Technical Fundamental มันยังคล้ายเดิมเพียงแต่ว่า มันมีภาพข่าวที่มัน บวกบวกลบลบอยู่ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่น อยู่ๆตลาดหุ้นขึ้นมาเยอะๆเลยนะเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว แล้วก็ตกกลับไปที่เก่าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าข่าวลือว่าจะหยุดใช้มาตรการนี้ คือส่วนใหญ่ข่าวมันมาทีหลังอะราคามันไปก่อน
แบบนี้คือถ้าประเมินจาก กราฟนะคะ เพราะว่าสัญญาณที่คุณหมอบอกนะคะ bottom แล้วนะคะ bottom out แล้ว แล้วก็มีสัญญาณกลับตัว เป้าหมายของการกลับตัวหรือว่าการขึ้นรอบนี้นะคะ มันมีแรงแค่ไหน มันจะไปได้ไกลแค่ไหนคะคุณหมอคะ
มันมีสองอย่างนะครับถ้าในสภาวะตลาดปกติทั่วๆไปเนี่ย มันเหมือนคนไข้นะครับหมายความว่า เวลาคนไข้ที่เข้า ไอ ซี ยู หรือป่วยหนักๆเนี่ยเวลาออกจากโรงพยาบาลมันก็อยู่ในสภาวะพักฟื้น นะครับถ้าในสภาวะที่ตลาดทั่วไปเนี่ยผมเชื่อว่าราคาถ้าเป็นตลาดทั่วไปราคาจะพักตัวบริเวณ
ค่ะ
สามพัน ถึง สามพันหนึ่งร้อย เหรียญก่อน อาจจะเหวี่ยงในช่วงหนึ่งร้อยเหรียญก่อนนะโดยมี สามพัน เหรียญเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญก่อน และ ในทางกลับกันถ้า สภาพตลาดที่มัน worse มากแล้วก็ปรากฏว่าเริ่มวันที่เก้าแล้วก็ อีกทางจีนก็ตอบโต้แล้วก็เอ่อมันก็เริ่มนู่นนี่นั่นเยอะ ก็อาจจะดีดเหนือ สามพันหนึ่งร้อย ขึ้นไปเลย ก็พูดง่ายๆว่าตลาดจะเข้าสู่สภาวะที่เราเรียกว่าเป็นสภาวะปกติของทองคำเนี่ยคือให้มันกลับมายืนบริเวณ สามพันแปดสิบ เหรียญขึ้นไปนะก็จะทำให้สภาพของการขึ้นขึ้นลงลงของทองคำเนี่ยจบสิ้นแล้วก็เป็นขาขึ้นและแน่นอนขาขึ้นก็เป้าหมายแรกก็คือ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ที่เป็นไฮเดิมนะฮะซึ่งก็ไม่น่าจะไกลขึ้นกับความเนื้อข่าวว่าจะเข้ามาแรงแค่ไหนนะครับซึ่งตอนนี้ข่าวที่ทำให้ขึ้นเนี่ยก็มีอยู่ข่าวเนื้อข่าวเดียวข่าวอื่นไม่มีทั่วโลกก็สนใจแต่เรื่องนี้นะครับดังนั้นสภาวะนี้ผมก็ย้ำอยู่แล้วว่ามันไม่ปกติแล้วฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยมันจะต้องเป็นไซด์เวย์สักระยะหนึ่งแต่ถ้าข่าวมันแรงมันอาจจะไซด์เวย์อยู่แค่สองวันแล้วก็ขึ้นเลยฉะนั้นถึงได้ย้ำว่ายังไงก็ตามเป็นจังหวะที่น่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการซื้อแต่ว่าเราก็เผื่อโอกาสว่าถ้าเกิดมันพลิกล็อกว่ามันตกลงมาก็อย่าลืมโดดหนีให้ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะคุณหมอ ค่ะ มุมทางเทคนิคที่เมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงว่าโอกาสที่จะกลับไปแตะ high เนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะคะ ถ้าแตะ high แล้วเนี่ยยังสามารถยืนอยู่ได้หรือว่ายังมีข่าวมีปัจจัย support เนี่ยนะคะ ระดับที่เป็นเป้าหมายต่อไปของรอบนี้เนี่ยเรามีโอกาสเห็นไกลแค่ไหนคะคุณหมอ สามพันสองร้อย หรือว่ามากกว่านั้นไม่มีความเป็นไปได้ไหมคะ
คือผมคิดว่าโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปเนี่ยมีสูงมาก อย่าลืมว่าข่าวสำคัญของเขาก็คือข่าวการที่ทรัมป์ยังเล่นบทโหดแบบนี้ก็คือการขึ้นภาษีสำหรับทุกประเทศ แล้วก็ดึงให้ประเทศรองๆมามีการต่อรอง เพื่อที่จะลดภาษี แต่การลดภาษีของประเทศรองๆก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเออมันมันมันไม่ได้มันไม่ได้กระทบต่อภาพรวมเท่าไหร่ มันเป็นเกม เพราะว่าทรัมป์เป็นนักธุรกิจ ซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่าทั้งไทยเองก็อาจจะได้รับการลด หลายๆคนหวังว่าจะเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ก็ภาวนาอยากให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
อย่างไรก็ตามก็ถือว่าเข้าทางทรัมป์ในส่วนหนึ่งของประเทศขนาดเล็ก แต่ว่าประเทศขนาดใหญ่หรือกลุ่มประเทศใน อี ยู อันนี้เป็นประเด็นหลักที่ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นเป้าหมายของทรัมป์เนี่ยนะซึ่งถ้าตรงนี้มันไม่ได้เลิกเนี่ย ประเด็นตรงนี้ จะนำสู่ภาวะเศรษฐกิจ ชะลอตัวและถดถอยต่อไป และแน่นอนถ้าตรงนี้ไม่ได้เลิกทองคำ สามพันหนึ่ง ก็เอาไม่อยู่ สามพันสอง สามพันสาม สามพันห้า ก็เอาไม่อยู่ เพียงแต่ระยะเวลามันจะเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับเพียงแต่ว่าในเชิงของการวิเคราะห์เนี่ยเราอยากให้นักลงทุนมองเป็นสอง step step แรกคือหนึ่ง ปัจจัยเดิมยังอยู่หรือเปล่าถ้าปัจจัยเดิมไม่อยู่ก็ต้อง คือคุณยังเชื่อมั่นไหมว่าทรัมป์จะทำอย่างนี้อยู่ นะถ้ายังเชื่อมั่นทองก็ขึ้นไม่หยุด แล้วก็จะขึ้นไปถึง สามพันสอง สามพันสาม สามพันห้า ได้ในสิ้นปี แต่ว่าถ้าเกิดเขาหยุดเมื่อไหร่ยอมรับว่าอันนี้ก็จะต้องเหวี่ยงลง ดังนั้นในเชิงของนักลงทุนกันแล้วกัน เออแน่นอนในนักออมก่อนนักออมเนี่ยไม่มีไม่ต้องคิดอะไรเลยนะทยอยเข้าซื้อไปเรื่อยๆนักออมนะฮะโดยเฉพาะจังหวะที่ร่วงลงมาแรงแบบนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ ครึ่งเนี่ย ให้เข้าซื้ออย่างเดียวคนที่เป็นออมเงินเย็นนะระยะกลางกับยาวซื้ออย่างเดียว แต่นักลงทุนที่เป็นนักเก็งกำไรเนี่ย จังหวะแบบนี้เป็นจังหวะเริ่มเข้าซื้อแล้วก็ตั้ง target profit เอาไว้ ว่าเป้าหมายของทันทำอะไรของคุณฉะนั้น target ณ ขณะนี้ถ้าท่านเข้าอยู่ ท่านก็ไปตั้ง target ง่ายๆที่ สามพันหนึ่ง หรือ สามพันเจ็ดสิบ เหรียญคือทำกำไรไปส่วนหนึ่งก่อนเพราะเราเชื่อว่าเอ่อเป้าแรกก่อนที่น่าจะเหวี่ยงก่อนนะฮะก็คือ สามพันห้าสิบห้า เหรียญ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตรงนี้จะเป็นแนวต้านหลักก่อน ซึ่งอาจจะเปี้ยงแรกแล้วต้องย่อก่อน นะฮะแต่ย่อน่าจะไม่ลึกละน่าจะไม่หลุด สามพันหนึ่ง ถ้าตลาดแข็งแรงน่าจะไม่หลุด แต่ว่าถ้าถ้า หมายความว่า ภาพข่าวมันยังแย่อยู่ มันก็จะทะลุ สามพันห้าสิบห้า ขึ้นไปเลย เป้าหมายที่สองที่ท่านจะขายก็คือ สามพันหนึ่งร้อย เหรียญ บวกลบอะจาก สามพันแปดสิบ สามพันหนึ่งร้อย ดังนั้นในเชิงของนักเก็งกำไรเนี่ยก็ต้องบอกว่า แนะนำให้เก็บกำไรไปเรื่อยๆทีละช็อต เหมือนนักมวยที่เป็น เก็บคะแนนแยบอย่าไปคิดว่าคุณจะเอาหมัดเดียวแล้วก็ ต่อยแล้วให้ได้ได้น็อกเลยนะครับซึ่งอันนี้ไม่ง่าย แต่การเก็บคะแนนไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะเป็นวิธีการของนักลงทุนทั่วโลก เก็บคะแนนแล้วก็ย่อก็ซื้อเขาเรียกว่าซื้อขายตาม Trend Channel
ค่ะ
ย่อก็ซื้อขึ้นก็ขายย่อก็ซื้อขึ้นก็ขายซึ่งมันเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงส่วนหนึ่ง เพราะท่านก็สามารถโกยเงินเข้ามาในพอร์ตแต่ว่าอย่าลืมการตั้ง stop loss ของท่านก็จะต้องคอยตั้งเพื่อที่จะ
ค่ะ
หลบสภาวะที่เป็นแรงเหวี่ยง ดังนั้นถ้าท่านทำแบบนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมา ท่านก็จะปลอดภัย เพราะว่าถ้าท่านไม่ได้ขายเลยแล้วมันเหวี่ยงลงมาสองร้อยเหรียญก็เรียกว่า พลาดโอกาส ที่ที่จะทำกำไรไปแล้วสองร้อยเหรียญถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าท่านขายไปท่านอาจจะได้กำไรครั้งหนึ่งเนี่ยสัก สามสิบเหรียญสามสิบเหรียญคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ควรจะเก็บกำไรไว้ แต่ถ้าท่านจะซอยถี่กว่านั้นก็เรื่องแต่เรื่องของแต่ละท่านในเชิงของการทำกำไรเนี่ยมันไม่มีกฎตายตัว
ค่ะ
รู้แต่ว่า ความพอใจอยู่ตรงไหน แต่ในเชิงของการตัดขาดทุน ก็ควรที่จะ วางเอาไว้อันนี้ผมตอนนี้มันเป็นช่วงที่เราอยากจะย้ำมากๆเลยว่าเรื่องของการตัดขาดทุนเนี่ยหรือการหยุดขาดทุนเนี่ยนะครับ มันหลายๆเรื่องเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรากำลังจะเข้าสู่วันหยุดยาวของวันสงกรานต์ วันหยุดยาวเนี่ยเมืองไทยหยุด แล้วการหยุดของไทยเนี่ยแบงก์หยุดด้วยนะฮะ พอแบงก์หยุดเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดท่านอยู่ในสภาวะที่เลเวลเยอะๆแล้วมันเกิดเหวี่ยงลงเนี่ยนะครับท่านเติมเงินไม่ได้จะถูกปิดสถานะโดยอัตโนมัติอันนี้ยุ่งกันใหญ่เลยอันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราย้ำก็คือ เมื่อ เมื่ออยู่มีกำไรเราทำกำไรต่อไป แล้วก็ลดสภาวะที่ leverage หรือใช้ margin สูงๆลดลงมาให้เตี้ยๆนะฮะใช้ลด
ค่ะ
leverage ลงนะครับเหลือประมาณสองเท่าแค่นี้มันก็จะปลอดภัยสูงมาก นะฮะหรือไม่ leverage เลยอันนี้ก็ก็ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่มันเป็น long term holiday เนี่ยนะครับฉะนั้น การ วาง เขาเรียกว่าเป็น super margin หรือต้องวาง margin ให้สูงขึ้นซึ่งวางจริง margin สูงมันไม่พอหรอกครับเพราะว่าเวลาเดี๋ยวนี้ โลกที่มันเหวี่ยงเดี๋ยวนี้คุณกีตาร์มันเหวี่ยงวันเดียวร้อยเหรียญน่ะ คุณวางเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกเพราะว่า เวลาคุณ leverage ไปสี่สิบเท่าอ่ะคุณนึกออกนึกภาพออกไหม
ค่ะ
คุณ leverage สี่สิบเท่าเนี่ยมันเหวี่ยงแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ คุณก็ถูก force close แล้ว เพราะว่าคุณวางคุณ leverage เยอะไปไง
อืม
นะท่านคุณยิ่ง
งั้นจำกัดการ leverage ดีที่สุด
เอ่ออันนี้ผมไม่ทราบว่านักลงทุนฟังแล้วเข้าใจไหมถ้าคุณ leverage เยอะมากกว่า สามถึงสี่สิบ เท่าเนี่ยคือคุณกำลังขับรถด้วยความเร็วสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ อืม
คุณพลาดแค่สองเสี้ยววินาทีคุณก็ไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
ดังนั้นแนะนำให้ leverage อย่าเกินสิบเท่าเนี่ยดีที่สุด อย่าเกินและสภาวะที่
ค่ะ
จะมีการหยุดยาวแบบนี้ หยุด leverage ไปก่อน หยุดเลย นะฮะไม่ leverage เลยอันนี้ก็จะปลอดภัยต่อพอร์ตของท่าน แน่นอน
ค่ะคุณ
ครับ
ค่ะ clear cut มากๆนะคะ ทั้งภาวะตลาดทิศทางของราคานะคะ แล้วก็คำแนะนำที่คุณหมอปรารถนาดีอย่างมากนะคะ กับนักลงทุนนักออมต่างๆนะคะ อยากให้วางแผนอย่างรอบคอบ แล้วก็ระมัดระวังสภาวะไม่ปกติ ยิ่งบ้านเราจะเจอวันหยุดนะคะ ความผันผวนที่โลกกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้วางแผนเอาไว้อย่างดีนะคะ มันอาจจะเกิดภาวะช็อกหรือว่าเกิดความเสียหายกับพอร์ตได้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้วางแผนได้นำข้อมูลที่คุณหมอให้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะ ที่สละเวลาพูดคุยกับเรา
ยินดีครับ โชคดีครับ
วันสำคัญขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอมาคุยกับเราในจังหวะที่สำคัญมากๆนะคะ มาวันนี้ย้ำนะคะว่าทองหยุดลงแล้ว และกำลังกลับตัวมีสัญญาณกลับตัวเป็นขาขึ้น ก็คือกลับไปในสภาวะที่เป็นขาขึ้นปกติจากช่วงเวลาของการปรับฐานนะคะ ก็เป็นนาทีที่แนะนำในการที่จะเข้าออมได้เลยสำหรับคนที่จะออมลงทุนระยะยาว คนที่เป็นนักเทรดเป็น investor นะคะ ก็เป็นจังหวะซื้อเหมือนกัน แต่ว่าจังหวะซื้อการกลับตัวครั้งนี้นะคะ fundamental หรือว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยข้อมูลพื้นฐานมันคือเรื่องของดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง เรื่องของสภาวะความเสี่ยงเรื่องสงครามการค้า เรื่องความเสี่ยงเศรษฐกิจชะลอตัว มันเป็นสิ่งที่สนับสนุนทองคำอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นโอกาสที่จะกลับขึ้นไปแตะ high เดิมมีความเป็นไปได้ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กลางๆนะคะ ผ่าน พัน สามพันสองร้อย ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไปทีละ step ก็อย่าลืมตั้ง stop loss ด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจถือทองคำที่เป็นทางฝั่งไทยนะคะ ราคาทองจังหวะนี้ก็จะขึ้นตามทองโลกเหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องดูเรื่องของค่าเงินบาทประกอบด้วยนะคะ ซึ่งโทนของบาทมันก็ยังมีความเสี่ยงจะอ่อน แม้ว่าดอลลาร์จะอ่อน เพราะว่ามันเป็นภาพเศรษฐกิจที่กระทบกันทั้งโลกนะคะ นี่ก็คือคำแนะนำในการลงทุนทองคำ แล้วก็สิ่งที่เป็นปัจจัยที่มีผลกับตลาดทองคำที่กำลังผันผวนอยู่ในโลกนาทีนี้ แต่ว่ายังไงก็ตามมุมของคุณหมอทองคำก็ยังเป็น safe haven เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่อาจจะเป็นตัวป้องกันความเสี่ยงจากความปั่นป่วนของโลกในระดับที่สูงมากขนาดนี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ เราจะไปเจอกันต่อในไลฟ์ต่อไปนะคะ ไลฟ์นี้หมดเวลาแล้วค่ะ กีตาร์คุณหมอและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ